ช่วยด้วย อะไร
ใช่แก ฉันก็อยากได้เหมือนกัน
เอ้าเฮ้ยคุณ หยุดหยุด หยุดคุณ
โอเคแก
หยุดคุณ
แก แค่นี้ก่อนนะ
เอ้ยลุงจับผมไว้ครับ
โอ๊ย นี่แกมาเคาะรถฉันใช่ไหมเคาะทำไม เป็นบ้าอะไร
นี่คุณเวลาจะถอยรถอะทำไมไม่ดูคนเลยอะ
แล้วใครใช้ให้มาอยู่ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้มันที่จอดรถ
ใช่ครับตรงนี้มันเป็นที่จอดรถและที่สำคัญนะครับมันเป็นที่จอดรถสำหรับคนพิการดูจากที่ผมเห็นคุณแล้วเนี่ยคุณมาคนเดียวและคุณก็ไม่ได้พิการด้วยทำแบบนี้ผิดพรบจราจรทางบกมาตราที่57นะครับ
นั่น คุณจะทำอะไรอ่ะ
ผมก็จะเขียนใบสั่งไงครับ เอ้ยนี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
คุณไม่มีสิทธิ์มาเขียนใบสั่งให้ฉัน
แต่ว่าคุณทำผิดนะครับ และคุณเนี่ยก็จะได้ข้อหาเพิ่มอีกหนึ่งกระทงข้อหาทำลายทรัพย์สินราชการ
แล้วไง แล้วแกมีสิทธิ์อะไรอ่ะมาเขียนใบสั่งให้ฉัน ไอ้ตำรวจกระจอก
นี่คุณกำลังดูหมิ่นเจ้าหน้าที่อยู่นะครับ ทำแบบนี้เนี่ยผมว่าเราไปคุยกันที่โรงพักดีกว่านะครับ มาครับ
โอ๊ย โอ๊ยปล่อย
อุ้ยอยู่เฉยสิครับ บอยอยู่เฉยไงครับ
โอ๊ยเจ็บ
ไหนดูซิเรียบร้อยหรือยัง เอาเป็นว่าคุณอยู่ตรงนี้นะครับอย่าเพิ่งไปไหน
นี่หนู หนูทำแบบนี้ทำไมอ่ะ เดี๋ยวก็โดนอีกกระทงหรอก
นี่ หุบปากไปเลยนะไอ้ขาเดี้ยง ถ้าแกยังพูดอยู่ฉันชกแกแน่
หนูจะพาลุงไปไหนอ่ะ
หุบปากเลยนะ ถ้าไม่หุบเนี่ยฉันชกแกนะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ ครับ อ๋อได้เลยครับ ครับไม่มีปัญหาครับสวัสดีครับ อ้าว เฮ้ย หายไปไหนแล้ววะ
เอาแขนมา โอ้ย
แม่หนูแม่หนูทำแบบนี้ทำไมอ่ะปล่อยลุงเถอะนะแม่หนูปล่อยลุงเถอะนะ
ฉันจะทิ้งกุญแจไว้ให้ลุงตรงนี้นะลุงก็หาทางช่วยตัวเองก็แล้วกัน ฮัลโหลค่ะที่รัก คุณต้องช่วยฉันนะคะ ฉันโดนตำรวจยัดข้อหาค่ะ ตอนนี้ฉันอยู่ที่สวนสาธารณะค่ะ คุณรีบมานะคะที่รัก ค่ะ เฮ้ย
คุณคิดว่าคุณจะหนีผมพ้นเหรอ บอกมานะว่าคุณเอาคุณลุงไปซ่อนไว้ที่ไหนอะ แล้วกุญแจมืออะหายไปไหน
โอ๊ยนี่ลุงอะไร กุญแจมืออะไร ฉันไม่รู้เรื่อง คุณอย่ามายัดข้อหาให้ฉันนะ
ปากแข็งนักใช่ไหม แบบนี้เนี่ยไปกับผมดีกว่าไป
โอ๊ย ฉันไม่ไป ไป
นี่ ถ้าคุณลุงคนนั้นเป็นอะไรไปเนี่ย ผมจะเพิ่มข้อหาคุณอีกหนึ่งกระทง
ไป
คุณตำรวจ คุณตำรวจช่วยลุงด้วย ช่วยลุงด้วยครับ
ลุงครับ ลุงเป็นอะไรไหมครับ
มีผู้หญิงอ่ะ คนหนึ่งแกล้งลุงอ่ะเข็นรถลุงมา ทิ้งไว้ที่เนี่ยแล้วก็ เอากุญแจมือล็อกลุงไว้กับเครื่องเล่นบ้าๆเนี่ย กุญแจ ลุงขอบคุณมากนะคุณตำรวจ
ครับทีนี้ลุงบอกผมได้หรือยังครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะแล้วผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเป็นใคร หน้าตาเป็นยังไงแล้วแต่งตัวเป็นยังไงครับ
โอ๊ย ปล่อยฉันนะฉันบอกว่าให้ปล่อยไงปล่อย
อยู่เฉยๆสิครับ
บิว
ฉันบอกว่าให้ปล่อย
โอ๊ย
โอ๊ยเจ็บเจ็บ
คุณอยู่เฉยๆสิครับ
ปล่อยเดี๋ยวนี้เลยนะ เฮ้ยปล่อย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นจ่า
ตั้มคะ คุณมากับไอ้ลุงนี่ได้ยังไงอะคะไอ้ลุงนี่นะคะที่ทำให้ฉันอะโดนตำรวจยัดข้อหาใส่
สวัสดีครับสารวัตรคือผู้หญิงคนนี้จะถอยรถไปชนคุณลุงพิการนะครับและที่สำคัญนะครับยังจอดรถในที่ของคนพิการด้วยพอผมจะเขียนใบสั่งให้เขาเนี่ยเขาก็หยิบใบสั่งผมปาทิ้งครับผมก็เลยต้องใส่กุญแจมือเขาแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาหลุดออกมาจากกุญแจมือได้ยังไง
เพราะแม่หนูคนนี้แอบขโมยลูกกุญแจและอมไว้ในปากครับคุณตำรวจลุงอ่ะเห็นในการทุกอย่าง
ไอ้ลุงนี่มันใส่ร้ายฉันค่ะ สองคนนี้มันเป็นพวกกันแล้วก็ตำรวจคนนี้มันจะรีดไถเงินฉันค่ะพอฉันไม่ให้มันก็เลยใส่ร้ายฉัน
แต่ลุงมีหลักฐาน
หลักฐานอะไรครับลุง
ตอนที่แฟนคุณตำรวจทำผิดอ่ะลุงอ่ะถ่ายคลิปไปทุกอย่างเลย นี่ครับคุณตำรวจ
พนักงานอยู่นะครับถ้าคุณทำแบบนี้ผมขอเพิ่มข้อหาให้คุณหนึ่งกระทงไปลง
ปล่อยปล่อยฉันบอกว่าให้ปล่อย
นี่คุณกำลังดูหมิ่นเจ้าพนักงานอยู่นะครับถ้าคุณทำแบบนี้ผมขอเพิ่มข้อหาให้คุณอีกหนึ่งกระทงครับไปโรงพักกับผม
เฮ้ย
มาครับ
โอ๊ย โอ๊ยปล่อย
อยู่เฉยสิครับ มอยอยู่เฉยไงครับ
โอ๊ยเจ็บ
ไหนดูซิเรียบร้อยหรือยัง เอาเป็นว่าคุณอยู่ตรงนี้นะครับอย่าเพิ่งไปไหน
ไม่นะคะตั้มฉันไม่ได้ทำนะคะ
บิว คุณทำผิดกฎหมายอ่ะยังมีหน้ามาโกหกผมอีกเหรอ จ้า
ครับ
จับตัวผู้หญิงคนนี้ไว้ครับ
เฮ้ยตั้มทำแบบนี้ไม่ได้นะคะฉันเป็นแฟนคุณนะ
คุณจะมาอ้างว่าเป็นแฟนตำรวจไม่ได้บิว ทำแบบนี้มีแต่ทำให้ผมเสื่อมเสีย เราเลิกกันดีกว่า คืนคบกับคุณต่อไปเนี่ย มีแต่สร้างความเดือดร้อนให้ผม เอาตัวไปโรงพักเลยครับ
ครับ
โอ๊ย โอ๊ยตั้มคะทำไมคุณเอาฉันเข้าคุกแบบนี้เนี่ยโอ๊ยปล่อยฉันนะปล่อยฉันบอกให้ปล่อยไงไม่ปล่อยฉันจำไว้นะฉันไม่มีวันเข้าคุกง่ายหรอกไม่มีวัน
ไอ้คุณ ไอ้คุณ ไอ้
โอ๊ย
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้นะคุณ ไอ้คุณไอ้ระวัง
เฮ้ย บิล
นายมาทำไมที่นี่
ผมก็มารับตัวคุณไงครับ ถึงคุณจะได้รับผลกรรมที่คุณทำเอาไว้แต่ยังไงเนี่ยคุณก็ต้องรับโทษทางกฎหมายอยู่ดี
นายไม่ต้องมาซ้ำเติมฉันเลยนะไอ้พวกชั่ว
นี่คุณด่าตัวเองเหรอครับถ้าคุณด่าตัวเองเนี่ยด่าไปเยอะๆเลยนะครับเสร็จแล้วจะได้ไปโรงพักกัน นี่คุณเบาๆหน่อยสินี่โรงพยาบาลนะ บิวนี่มาอะไรกันอะไหนคุณบอกว่าพ่อคุณรวยไม่ใช่เหรอฮะมีโรงแรมตั้ง3ที่แล้วนี่อะไรนั่งซาเล้งมางานแต่งเนี่ยนะ
คือว่า
คุณดูแขกผมสิเขามองกันหมดแล้วนะผมไม่รู้ว่าจะเอาหน้าไปไว้ไหนแล้ว
เบคะฟังฉันก่อนนะคะ
ผมไม่ฟังอะไรทั้งนั้นอ่ะคุณมันโกหกจริงๆแล้วคุณมันจน
เบฉันไม่ได้โกหกนะคะฉัน
ปล่อย คุณเลิกตอแหลแล้วนะบิว
ทำไมถ้าผมไม่รวยคุณจะไม่แต่งงานกับลูกสาวผมเหรอ
ถามมาได้ใครจะอยากเป็นลูกเขยจนๆขับซาเล้งกระจอกกระจอกแบบนี้วะคนอย่างฉันเนี่ยต้องเป็นลูกเขยเศรษฐีเท่านั้นเว้ย เอาแหวนผมคืนมาเดี๋ยวนี้
ไม่นะคะเบปล่อยนะคะ
ผมจะยกเลิกงานแต่งแล้วผมจะไปแต่งกับคนที่เหมาะสมกับผมที่สุดเอาคืนมา
โอ๊ย
คุณกี้ครับ คุณตกลงจะแต่งงานกับผมไหม
แต่งค่ะฉันตกลง
เฮ้ยจะแต่งงานกับคนนี้จริงเหรอ
ทำไม แกจะให้เจ้าบ่าวเนี่ยแต่งกับลูกคนขับซาเล้งเหรอ
เบ คุณทำแบบนี้ต่อหน้าฉันได้ยังไงอะ
แล้วทำไมเราจะทำไม่ได้อะ
ก็พวกคุณสองคนเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
เรื่องมาถึงขนาดนี้แล้วฉันจะบอกความจริงให้เธอฟังแล้วกันนะฉันกับเบย์เราคบกันมานานแล้ว คบกันก่อนที่เบย์เนี่ยจะรู้จักกับเธอซะอีก
<laughs> บิวเชื่อพ่อยังลูกว่าหมอเนี่ย มันไม่จริงใจกับลูกมันโกหกหลอกลวงลูกมาตลอด พ่อขอโทษนะบิว ถ้าพ่อไม่ทำแบบนี้ลูกก็ไม่มีวันตาสว่างหรอก
เฮ้ย นี่แกพูดอย่างนี้หมายความว่าไงวะฮะ
ก็หมายความว่าเรื่องที่แกเร่งรัดลูกสาวฉันแต่งงานอ่ะฉันอ่ะรู้เท่าทันแกทุกอย่างไง
บิวคือผมใจจะขาดแล้วนะ เมื่อไหร่เราจะได้แต่งงานกันสักทีอ่ะจะให้ผมรออีกนานแค่ไหนอะบิว
ฉันก็อยากแต่งงานกับคุณเหมือนกันค่ะ แต่ว่า
พ่อคุณอ่ะเขาเป็นเศรษฐีใช่ไหมเขาคงรังเกียจคนแบบผมอ่ะถ้าพ่อคุณไม่อนุญาตอ่ะเราคงไม่ได้มีวันนั้นใช่ไหม
ไม่ใช่นะคะ ยังไงก็ต้องแต่งค่ะ ฉันอยากแต่ง พ่อห้ามฉันไม่ได้หรอกค่ะ พ่อคะ ตกลงเรื่องงานแต่งพ่อว่าไงคะ
แฟนลูกอ่ะทำงานทำการอะไรอ่ะเงินเดือนเท่าไหร่อ่ะพ่อถามมันคราวก่อนอ่ะลูกก็อ้ำอึ้งไม่ตอบพ่อมีบ้านมีรถหรือยังว่าไง
โธ่พ่อคะ สมบัติมันเป็นของนอกกาย ความรักสิคะสำคัญกว่า
คนไม่มีงานมีการทำไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งอ่ะ จะเลี้ยงลูกไหวเหรอ
แต่พ่อคะ เบย์เขาเป็นคนดีมากเลยนะคะ เราสองคนเนี่ยจะสร้างตัวไปพร้อมๆกันค่ะ
<laughs> อ๋อเหรอ
ถ้าพ่อไม่ให้หนูแต่งอ่ะ หนูจะหนีออกจากบ้าน ไม่เชื่อเนี่ย พ่อก็คอยดู พ่อขัดขวางความรักของหนูไม่ได้หรอกค่ะ
นายครับ เรื่องที่นายสั่งเนี่ยได้เรื่องแล้วครับ
พาฉันไปเดี๋ยวนี้ ที่นี่เหรอวะ
ใช่ครับนาย นายครับ ผมว่านายต้องมาดูเองครับ
เบคะ เมื่อไหร่คุณจะร่วมหัวร่วมหางอีนางบิวมาสักทีล่ะคะ รีบๆแต่งงานแล้วก็รีบๆหย่าซะ แล้วก็ขอแบ่งสินสมรสของมันมาเยอะๆ
อีกไม่นานหรอกจ้ะที่รัก นางบิวเนี่ยนะมันหัวอ่อนพ่อเศรษฐีของมันเนี่ยก็เลี้ยงแบบไข่ในหิน เจอคำหวานของผมเข้าไปทีเนี่ยโงหัวไม่ขึ้นเลย
บิว
ถ้าพ่อจะมาห้ามไม่ให้หนูแต่งงานเนี่ย พ่อไม่ต้องพูดเลยนะคะ
บิวผู้ชายคนนั้นอ่ะเป็นคนไม่ดีจริงๆนะลูก
หนูไม่เชื่อพ่อหรอกค่ะหนูกับเบย์คบกันมานานหนูรู้ว่าเบย์เขารักหนูด้วยความจริงใจ
แต่ว่ามันมีคนอื่นนะ
พ่อเลิกพูดได้แล้วค่ะถ้าพ่อยังพูดอีกหนูจะไม่พูดกับพ่อแล้ว
เออคือว่านายจะปล่อยให้คุณหนูเนี่ยแต่งงานกับหมอนั่นจริงๆเหรอครับ
ไม่มีทางอ่ะฉันอ่ะต้องทำลูกสาวฉันตาสว่างให้ได้ไม่เชื่อคอยดู
พ่อคะหนูสวยไหมคะ
สวยมากลูก
ขอบคุณพ่อมากเลยนะคะที่ยอมให้หนูแต่งงานสักทีอะค่ะ
ก็เพราะว่าพ่อรักลูกเลยพ่อทำทุกอย่างเพื่อลูกอยู่แล้ว
ถ้างั้น พ่อก็ไปแต่งตัวได้แล้วค่ะ
แต่งตัวแต่งทำไมอ่ะ
หนูรู้ว่าพ่อไม่ชอบเบย์แต่หนูอยากให้พ่อไปร่วมงานไปส่งตัวหนูนะคะ
ได้เดี๋ยวพ่อไปส่งหนูนะลูกแต่ว่า ลูกต้องรับปากพ่อก่อนนะว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นหนูต้องตั้งสติให้ดีนะลูก
<laughs> แน่นอนค่ะหนูสัญญานะคะว่าหนูเนี่ยจะมีสติไม่ใช้อารมณ์ค่ะ
งั้นรอพ่อเดี๋ยวนะลูกพ่อจะไปแต่งตัวใหม่ให้รอเลย
ค่ะ แล้วคนขับรถไปไหนล่ะคะพ่อ
วันนี้พ่อจะขับรถไปส่งลูกเอง
ขอบคุณนะคะพ่อน่ารักที่สุดในโลกเลยค่ะ
โอ้ย
พ่อคะ รถเสียเหรอคะพ่อ แล้วแบบนี้หนูจะไปงานแต่งทันไหมอะพ่อ
ใจเย็นเดี๋ยวพ่อลองซ่อมดูก่อนนะลูก นี่หนูหยุดเดินก่อนได้ไหมพ่อเวียนหัว
พ่อยังซ่อมไม่เสร็จอีกเหรอคะ เฮ้ย
รถเสียเหรอครับดูจากการแต่งตัวแล้วเนี่ยจะไปงานกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับวันนี้ลูกสาวผมอะจะแต่งงานอะ
แล้วแบบนี้จะไปทันเหรอครับแถวนี้ไม่มีรถวิ่งด้วยนะครับ
งั้น ฉันขอยืมรถ ซาเล้งก่อนได้ไหม
อะไรนะพ่อ
ไม่ทันแล้วบิวยังไงอะพ่อต้องเอาลูกอะ ไปส่งให้ทันพิธีให้ได้
ตกลงเอาไงจะยืมรถไหม
ยืมสิ
ได้เลยเอาไปเลยว่าแต่คุณจะไปชุดนี้จริงๆเหรอ
งั้น แลกเสื้อด้วยได้ไหม
จะแลกจริงเหรอเอาดิ
พ่อทำอะไรเนี่ยเสื้อนี้มันดูจนนะ
ก็เอานะดีกว่าชุดที่มันเปื้อนนะ อ่ะค่าเช่า 5,000 พอไหม
โอ้พอเอาไปเลยไปเลย
รีบก็รับเถอะลูก
พ่อจะให้หนูนั่งไอ้รถกระป๋องนี่ไปจริงๆเหรอ
แถวนี้ก็ไม่มีแท็กซี่ผ่านถ้าจะเรียกรถก็ต้องรอเป็นชั่วโมงรีบขึ้นรถเถอะลูกเดี๋ยวพ่อจะขับซาเล้งไปส่งลูกเอง
โอ้ยพ่อ
จะไม่มีอะไรมาขัดขวางให้ลูกไปงานแต่งได้พ่อสัญญาไปลูก
โอ้ย
นี่ครับกุญแจรถท่านครับ
ขอบใจนะขอบใจ
นี่เสื้อสูทท่านครับ ผมขอเอารถซาเล้งไปคืนเจ้าของตัวจริงนะครับ
ไปได้แล้ว แล้วอย่าลืมนะให้ทิปเขาด้วยนะ
ครับผม
ทั้งหมดนี่เป็นแผนของพ่อเหรอคะ
พ่อเคยบอกลูกแต่ลูกไม่เชื่อพ่อพ่อจำเป็นต้องใช้วิธีนี้
บิวจ๋าคือยกโทษให้ผมเถอะนะผมไม่นึกเลยว่าพ่อคุณจะใช้วิธีนี้
เบคุณทำอะไรอ่ะลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไป จะไปไหนก็ไปไปฉันไม่ได้รักเธอแล้วฉันรักบิวคนเดียวเว้ย บิวจ๋าพ่อของคุณน่ะวางแผนให้เราผิดใจกันนะเขาไม่อยากให้เราแต่งงานกันน่ะ
พ่อขี้โกงอ่ะพ่อจงใจทำลายงานแต่งของหนู
ไม่จริงนะครับคุณหนู คุณหนูเนี่ยลองฟังคนนี้พูดก่อนครับ
คุณเป็นใครอ่ะ
ผมก็เป็นเจ้าของบ้านเช่าที่ผู้ชายและผู้หญิงสองคนนี้เนี่ยมาเช่าอยู่นั่นแหละครับ
แกพูดบ้าอะไรวะ
พวกเขาเนี่ยเป็นแฟนกัน แล้วผมได้ยินมาว่าพวกเขาเนี่ยหลอกที่จะวางแผนแต่งงานกับลูกคนรวยด้วยครับ
เฮ้ยนี่แกอยากตายได้ไงวะฮะ
ไอ้คนเลว ฉันไม่น่าเชื่อคนอย่างแกเลย พ่อคะ หนูขอโทษนะคะที่หนูไม่เชื่อพ่อ
ที่ฉันรวยขึ้นมาได้ ก็เพราะฉันอะดูคนออก เพราะงั้นแกตบตาฉันไม่ได้หรอก แต่ฉันน่ะผิดตรงที่เลี้ยงลูกมันดีเกินไป จนเขามองทุกคนดีไปหมด แต่ตอนเนี้ยลูกสาวฉันอะตาสว่างแล้ว ส่วนแกมาทางไหน ก็กลับไปทางนั้น ไปลูก
บิว บิว เฮ้ย เฮ้ย แกนะแก เฮ้ยบิวกลับมาก่อน กลับมาก่อนดิวะ เฮ้ย
จะไปไหน ถ่ายมันเลย คนแบบนี้ต้องประจานโลกโซเชียล
คนเลวแบบนี้อย่าให้มันมีที่ในสังคมอีกเลย
ไปเลย
อย่าถ่ายนะเว้ย